4บวก6เท่ากับเอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา6นิ้วนับต่อจาก4 4แล้ว5 6 7 8 9 10เลข10มี1กับ0 1บวก5เท่ากับ1 2 3 4 5 6เลข6หางขึ้น3บวก4เท่ากับ1 2 3 4 5 6 7เลข7ไม้เท้า8บวก4เท่ากับเอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา4นิ้วนับต่อจาก8 8แล้ว9 10 11 12 12มี1กับ2 3บวก1เท่ากับ1 1 2 3 4เลข4ตัดกัน8บวก8เท่ากับเอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา8นิ้ว นับต่อจาก8 8แล้ว9 10 11 12 13 14 15 16 16มี1กับ6 4บวก5เท่ากับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เลข9หางลง6บวก4เท่ากับ เอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา4นิ้วนับต่อจาก6 6แล้ว7 8 9 10เลข10มี1กับ0 3บวก2เท่ากับ1 2 3 1 2 3 4 5เลข5ท้องป่อง6บวก3เท่ากับเอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้วนับต่อจาก6 6แล้ว7 8 9เลข9หางลง7บวก3เท่ากับเอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้วนับต่อจาก7 7แล้ว7 7แล้ว8 9 10เลข10มี1กับ0 6บวก4เท่ากับเอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา4นิ้วนับต่อจาก6 6 6แล้ว7 8 9 10เลข10มี1กับ0 2บวก9เท่ากับเอา2ไว้ในใจชูขึ้นมา9นิ้วนับต่อจาก2 2แล้ว3 4 5 6 7 8 9 10 11 11มี1กับ1ไม่ใช่แล้ว6บวก5เท่ากับเอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา5นิ้วนับต่อจาก6 6แล้ว7 8 9 10 11 11มี1กับ1 9บวก2เท่ากับเอา9ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้วนับต่อจาก9 9แล้ว4 11 11มี1กับ1 7บวก1เท่ากับเอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก7 7 7แล้ว7แล้ว8เลข8เล่นตา2บวก2บวก5เท่ากับ1 2 3 4 5 6 7เลข7ไม้เท้า3บวก1เท่ากับ3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4เลข4ตัดกัน3บวก2เท่ากับ1 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5เลข5ท้องป่อง7บวก2เท่ากับเอา7ไว้ในใจชุดมา2นับต่อจาก7 7แล้ว8 9เลข9หางลง
เลข5ไหมเลข5โอเค